ทำสวนปัง
ครูบาทั้งเลี้ยงควายทั้งทำนาคนเดียวนะคิดดูสิ
ครูบาว่าเช้าๆเอาก่อนเลย
อืม
ไม่ร้อนไม่แห้ง
พี่น้องหลัง พอไปมันจะเป็นยังได้ยาหัวมัน เพราะบ่งม่วงแต่ก่อนน้ำมาฝังไว้นะมูนี่สันเนาะ เห็นบ่มันใหญ่เบิดล่ะ นี่
ต้องถามนางพูนถามเจ็บไปก็ได้ ครูบาว่าแต่ก่อน
มันบ่ได้เกี่ยวกับหมู่เจ้าเด้
เอาวัน
ความหมายน่ะคือเฮาหา
ม่วงมา นี่เดี๋ยวของอะไรไม่อยู่เนี่ย พูนพูนพูน
นี่แหละเขามาฝังไว้นะหมู่นี่แหละแต่ก่อนน่ะ
เออครูบามาฟังไว้ข้างในก็เบิ่งอยู่เนี่ย
มาฝังกับครูบาไพศาลเลาะเบิ่ง เข้าไปส่งทั้งในทั้งในหมู่น่ะก็ฝังไว้หลายอยู่ตัว
นี่ก็ของครูบาไพศาลตัวเนี่ย
เฮ้ย
นี่ของครูบาไพศาลนั่นของครูบาทุย
เออ เขามาฝังไว้หลายอยู่เด้
มีหลายครูบาอยู่
แต่ว่าเขามาเบิ่งผลงานข่อย ถ้าเขาบ่มีหมากไม้หมากไหลสัตว์ป่ามันก็บ่มาอยู่แหละเห็นบ่มื้อนี้เริ่มใหญ่ละ ส่งหมู่นั่นเอาไปฝังไว้หลายอยู่เด้ ต้นมะค่าโมงมื้อนี้ ต้นมะค่าโมงไม่รู้มันเหลือหรือเปล่า กู้ พากันเห็นหยังวะ
กำลังจุยกันเลย
เฮ้ พากันทำอะไรกันวะ ฮะ ถือศีลเจ็ดเหรอ
ค่ะ
ถือศีลเจ็ดเหรอวะ
คืออะไรเจ้าคะ
แล้วค่ะ
เฮ้ย
กินยำมะม่วง
ก็ไม่เป็นไรหรอกกูก็
กินยำมะม่วงเมื่อเช้าเจ้าค่ะ
ต้นมะม่วงแถวนี้ ไม่มีเลย เมล็ดมะม่วงนะฮะมาฝังไว้หน่อย
อ๋อ
ฝังทิ้งไว้
อ๋อเมื่อเช้าลูกก็ทำแต่ลูกไม่ได้เก็บเม็ดมา
ครูบาบอกหนูช้าไปเมื่อเมื่อ
เออ
เมื่อเช้าลูก
เช้าทำแล้วค่ะ
ฝังไว้เลยมันจะงามไม่งามก็เรื่องของมันแต่เอามาฝังไว้ทุกวันทุกวันฝังแทรกไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อเจ้าค่ะ
อ๋อเจ้าค่ะ
อย่าลืมเด้อ
จ้า
เม็ดมะม่วงต้องใช้ให้เกิดประโยชน์เดี๋ยวเอาไปทิ้งเปล่าๆมาฝังทิ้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 ง
ค่ะ
ปลูกใกล้ๆต้นกล้วยมันจะได้รักษาเกื้อกูลกัน
อ๋อเจ้าค่ะ
ความชื้นของต้นกล้วยมันจะ สามารถทำให้ ต้นมะม่วงเนี่ยเวลามันมีขึ้นมามันจะดูดความชื้นในต้นกล้วย
เจ้าค่ะ
นี่ไม่ใช่รอแต่ธรรมชาติตัวนี้อย่างเดียวนะ ถ้าผลไม้ไม่มีแล้วกระรอกกระแตมันไม่เข้ามาอยู่
อืมเจ้าค่ะ
เออ ต้องฉลาดหน่อยสิ
ลูกก็ทิ้งหมดเลยเม็ด
ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติให้มันเป็น เห็นบ่มื้อนี่เขาฝังจิตไว้มันนับมือสิใหญ่หน่อยนะมื้อนี่ ที่กุดนี่สมบ่
เจ้าค่ะ
ต้นบักเอิกบ่นี่นะหรือต้นบักแข้งเนาะ
ต้นมะแข่งเจ้าค่ะครูบา
บ่ ต้นมะแข้งเหรอ ฝังไว้สามปีกว่าสิใหญ่แล้ว ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าทะลุเป้าแล้วนี่
ครูบามาเบิ่งอันนี้ของกันหน่อยว่านี่
บ่บ่กั้นเบิ่ง ยังบ่ฮู้ตัวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกันหน่อยสิขอก่อนเฮ็ดบ่
เฮ้อ ข้านเบิ่ง
อันนี้
มันมีหยังแหน่
มันพี่หยังแหละน่ะ
เฮ้อ ก็ไผ่เจ้ามันหลายแล้วบ่ต้องปลูกดอก
โอ้ยสิปลูกหม่องไหนเบิดแล้ว
เออ
พอแล้ว ถามว่าบ่พี่หยังน่ะ
บักพริกบ่ มันหอมมันปลูกบ่งามดอก
อันนั้นนี่ต้น
ถ้ามันหอมแล้วมันปลูกบ่งามตัว ไปปลูกกลางแดดมันจะงาม
ท่านเอาไปไหนเจ้าคะ
เฮ้ย
ปลูกที่ไหน
เฟสแปด เฟสแปดมันยังโล่งอยู่ เออ ต้นไม้แถวนี้มันเยอะแล้ว นี่หน่อยไปเอารถไถมาจอดก่อน ทุกคนอยากได้เลย นี่แต่คนอยากได้ ยิงว่ามาเขาว่าสี่หมื่นเนี่ยยุ่มข้าวเดียวเบิด
แป๊บเดียว
โอ้เพิ่นได้มองอยู่ไหมไหม คักแต่ว่า อยู่ทางนอนเว้นแล้วเนาะ
มันไม่ไผ่อหย่างแล้วนั่นไม่ไผ่น้อยแม่นบ่
ไม่ไผ่สร้างมน เอาอยู่บ่
จะได้อยู่จะตุนเสียลง
นะมาปลูกอย่าไปเอามาปลูก มาเอาต้นหนึ่งไว้ไว้ อืม เออ ไปขึ้น นี่เดี๋ยวเอาขึ้นจะไป เฮ้ย ห่วย หนีไปใส่ละบาด ใส่ละ
สุราษฎร์ธานี
ผู้ใดล่ะ
ผมเอาไผ่มาปลูกให้แม่ แม่แม่เพียวนะครับ
รถผู้ใดวะนี่แม่
อะไรครับ
รถผู้ใดสะดอก
แม่เพียวครับ ให้เอามาทำงานครับ
บ่ ที่ได้เอามาให้เลยนี่
ครับผมมาปลูกให้เลยครับ
บ่ เอาไปเอามาเลยสิมา
เขาเขียนเมซี่มัวไว้จ้ะ
เออ พูด ไปเอามาหรือสิมาอยู่ เฝ้าแม่ชีผู้ดีผู้เดียวเลยเด้อหมอนี่ แปลกอยู่ว่ะ
ครับ
ปลูกทีโพด เวลามันขยายขึ้นนะ ใช่ล่ะ นี่ปลูกแถวนี้พร้อมนี่ แถวนี้ให้มันมี ไหนล่ะ นี่เราก็ไผ่มาแล้วนี่ โอ้มันได้เยอะแล้วเนาะ ได้เยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวไปโซนนู้นดีกว่าเนาะ เออ ทั้งสี่กับพ่อปลูกอยู่ แต่ว่าเจ้าของกุฏิเขาบ่อยู่ เอ้เขาปลูก ฉะนั้นเดี๋ยวมันมันกระจายไปทั่วที่ ใครก็ไปเอาใครก็ไปเอานะ
ครูบาโชคว่ายังบ่หลายครับ
มันก็สิปลูกจังไดละบัดนี่
เพิ่น เลยบอกว่าให้พากันหวงไว้แหน่ไว้ครับเจ้าของมันเลยบอก
บาดนี่ซุ่มเขานั่นนั่นเขาสิ
เจ้าไว้
บ่มาอีกได้บาดนี่ ใช่ล่ะมาเอา ก็ไผ่ในปลูกแถวนี้พากันรักษา เออ
เขตห้าขอได้ไหมคะ
ฮะ
เขตห้าขอสองต้น
โรคเสียหน้าไม่ต้องเอาหรอกเยอะแล้ว
โอ้
อืม
มาเยี่ยมคนป่วยหัวแตกล้มสบายดีเลยคุณมา
นี่ บอก
มาเยี่ยมคนป่วยค่ะ สี่เข็ม สี่เข็มหัวแตกล้ม
เหรอ ไม่ดีแล้วเลือดเลือด
คือชั่ว
เลือดชั่วมันจะได้ออกมั่ง เอาไปปลูกเด้อ
ค่ะค่ะ
นี่ ปลูกให้มันได้หลายๆนะมื้อนี่มันมีกอไผ่ขึ้นแต่ว่าจะปลูกซื้อสายไฟเด้อเราต้องดู สายไฟเราจะไปปลูกแล้วมันโตขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันจะเสียดสีสายไฟและสายไฟมันจะช็อต
ไปอีกแล้วจ้ะ
ปลูกต้นไม้ก็ต้องดูสายไฟด้วย
ลูกเลย
ต้นจามจุรีอยากให้ปลูกเยอะๆมันเป็นร่มเป็นเงามันโตเร็ว ต้นจามจุรีต้นก้ามปูนะ ที่แรกว่าจะเอามาให้แม่ชีเพียว เขาสั่งเมื่อเช้านี้อยากได้กอไผ่ก็เลย ให้คนเอามา
อะไรนะ
ทั้งหมดกี่ต้นคะครูบา
โยมมาเลยไม่มีเวลาที่
ค่ำมาบรรยากาศดีเนาะ
ต้นกะลาบาพฤกษ์อะค่ะครูบาแต่ดอกสีขาว
จะมาเลาะ ฮะ
ต้นคูนดอกสีขาวค่ะ
บอก
จันทบุรีจะเออ เออพฤษภาไปเอาแล้วมิถุนาเอามา จะปลูกแบบ
อืม
มันจะเป็นดอกสีขาวแบบ จะเป็นจุดเช็คอินเลยค่ะ <laughs> เหมือนที่จันทบุรีอะ <laughs> ดอกสีขาว
อันไอ้ต้นนั้นด้วยไหม
เอาดอกทานตะวันมาหว่านเนาะ
โอ้
เฮ้ย
เหลืองอร่ามเลยเนาะหน้าฝน
ผู้ใดที่เอา พริกเอาพริกมาปลูกแถวนี้นี่ เอาลงมาเลย สรุปแล้วคือว่ามีไผสะระบาดนี่ ฮะ คือพากันนั่งเฝ้าไว้ซื้อบาดนี่ บัดมีแล้วคือบ่อยากได้บาดนี่ มันคือนั่งเฝ้าซื่อๆอยู่
เอาไม่ได้นางเป่าโยมเพิ่นมาจากในครัวมั้ย
นั่นแหละ แต่ซ่ามือแล้วก็สอบก็ได้ตัว บ่นว่าเฮ็ดมือเดียวแล้วเด้
เนี่ยเนี่ยได้พริกมาแล้วค่ะ
เข้าใจบ่ บ่นว่าเฮาสิมาเฮ็ดมือเดียวแล้วเด้ข่อยเฮ็ดเวียกข่อย ข่อยสิบริหารเวลาตัว ครูบาจะไม่ทำแบบเกินกำลังตัวเองที่จะทำวันละเล็กละน้อย
นี่ไงเอาไผ่ไปปลูกนี่ไง
แล้วแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปทำอย่างอื่น
ปลูก ได้
ถ้าถ้าถ้าไม่ซะออกนี่เดี๋ยว
ก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกตรงนี้ที่เดียวไง
เดี๋ยวจะให้นายกมาเอา มันบ่ยากเด้
ฮะ
พี่วัว
ล่ะ
ก็ไปสิ
ไม่เขา เขาเอามาทิ้งไว้
แต่สิพากันมานั่งเบิ่งอยู่นี่มันบ่แล้วเด้ มันไม่ยากเด้ทำมันละเล็กละน้อยมันละ กระสอบสองกระสอบก็ได้ตัวมันจะไปยากอะไรเนาะ
มาแม่แม่ซี่ลุก
เฮ้
กาแฟไหม ไม่เอา
ถ้าเราบริหารเวลาไม่เป็นบริหารตัวเองไม่เป็นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตกค้างไปหมด นี่ครูบาอย่าให้ครูบาได้บ่นนะ นี่แหละปัญญา ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำวันเดียวให้มันเสร็จแล้วก็ ทำวันละเล็กละน้อยก็แก้ไปนะมูนี่ก็ได้ตา มันไม่ยากดิ
ต้องไปตักล้อมรอบต้น
เราจะไปยกเราลากเอา บางคนก็บอกว่าไม่มีกำลังยกอย่างเงี้ยเราจะไปยกทำไมล่ะมันลากไปได้อยู่
ไม่ได้ยกค่ะ
เห็นไหมง่ายนิดเดียวนะ ง่ายง่ายเด้เฮ็ดสูตรเฮานี่ง่ายไปว่า เฮาสิบ่เฮ็ดมือเดียวให้มันแล้วเฮาสิค่อยเฮ็ดไป มามือรุ่นก็มาเฮ็ดกระสอบนึง ร้อยคนก็ร้อยกระสอบแล้วบาดนี้ อืมลากมาบาดนี้ เดินมาด้วยแก่มาเออ
เพราะวันนั้นอ่ะวันนั้นคนงานมา
แล้ว
เราไม่รู้อะค่ะ ครูบา
เออ
ถ้าหู้ก็คือเนาะ ย่างตามเนาะ
เทใส่เลยเท ก็ต้องเอาไปใส่ต้นมันดอกเททิ่มรอด เขาละว่ามันพากันเฮ็ดแล้ว บ่ยากดอกเฮ็ดมือละกระสอบ บ่เกินบ่เกินชาตินี้ก็แล้วดอก
ฮะ เอาไปปลูกเอาไปปลูกแม่แม่เล็กเอาไปปลูก
ฮะ บ่เกินชาตินี้ก็แล้วดอก
ครูบาจะเอาต้นไผ่มาวันละสองสามต้นดีกว่าค่ะ
เออ อันใดก่อ
เอามาอีกว่าค่ะเนี่ยแม่เล็กเพิ่นอยากได้อีก
บ่พอแล้ว
เพราะอะไรมันบ่ค่ะ
เออ เพราะว่าเจ้าภาพเขาเจตนาเขาจะปลูกโซนครูบาโชค เดี๋ยวนี้มันกระจายไปมั่วซั่วกันแล้ว
อืมอืมอืม
เขาต้องเขาต้องเบิ่งเจ้าภาพเขาพร้อม ถ้าเกิดถ้าเกิด มันไป กระเทือนต่อใจคนที่เอามาปั๊บเที่ยวต่อไปมันจะไม่ได้
อ๋อค่ะ
นี่มันละเอียดอ่อนอยู่ เราก็ต้องเข้าใจความรู้สึกคนที่เขาเอามาด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อ
นี่
ไผ่อะไรคะกิมจู
ไผ่ยังวะ ไผ่สร้างมนต์วะ
สร้างมนต์
สร้างมนต์
นี่ละปลูกเอาเด้อ
ค่ะ
ฝุ่นมื้อนี่ก็พากันใหญ่เล่นมือละกระสอบเดี๋ยวมันก็แล้ว เออมันบ่ยากดอก หรือสิให้เฮามาใหญ่ให้เฮาได้เฮ็ดได้เด้
แล้วแต่
บ่ยากเด้ เออ นี่แหละการบริหารชีวิต หรืออะไรก็ตามถ้าถ้า ถ้าเราขาดปัญญาปั๊บเนี่ยมันจะเสียเวลาไปเลย มันจะเสียเวลา ครูบาทำงานครูบาไม่ได้ทำแบบ ที่นี่นะ ทำงานเราอย่าไปทำหามรุ่งหามค่ำค่ำ ถ้าทำหามรุ่งหามค่ำมันแพ้ แพ้จริงตัวเอง เฮ็ดเล่นๆไปมือละเล็กละหน่อยนะ
ที่บ้านผมทำสวนประมาณสี่สิบไร่คนเดียวครับ
นี่
ทำสวนปาล์ม
ครูบาทั้งเลี้ยงควายทั้งทำนาคนเดียวนะคิดดูสิ
<laughs> ครูบาว่าเช้าๆเอาก่อนเลย
อืม
ไม่ร้อนไม่เหนื่อย
เป็นที่อย่างอย่าง